ชินที่เป็นคนญี่ปุ่นไอ้ที่อยู่แก๊งพวกมาลีนี่
นั่นคือชินเหรอ
ก็เมื่อกี้พี่ถามมันชื่ออะไรบอกชื่อชิน
อ๋อเหรอไม่รู้ไม่รู้แต่อาร์มสองสีฟ้าจัดอะ
ชิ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 นนาวูด อย่ามาตลกคนดูเดี๋ยวทุบแล้วทุบกระบาลเลย ถึงก้อนก็เจ็บก้อน อ๋อเห็นแล้วกล้อง
ลองเดี๋ยวเพิ่ง
จอดใกล้ไปปะวะได้เหรอ
เฮ้ยตรงนี้ได้เนี่ยเราไม่ได้โรยแล้วไง มันขึ้นจากตรงนี้ได้ไม่ต้องขึ้นรถก็ได้ ต้องเป็นเขาอะ
เดี๋ยวเพิ่งเดินมาพี่จะลองไอ้นี่แทงเดี๋ยวมันโดน
ปกติเวลาเล่นเอ่อไอ airdrop อะเนี่ย เดี๋ยวนี้แม่งมีจุดประสงค์ต้องแบบว่าต้องดูจุดด้วยนะผมลืมบอกเฮียเลย
อ่ะฮะ
แม่งเอาเราแน่ โอ้โหยังไม่ตำรวจเบิ้ม
ไอ้ที่นั่นมันเล่น airdrop หรือมาจับคนเนี่ย เขาเล่น airdrop หรือเขามาจับเราวะ
โอ้โหน่าตำรวจเพิ่มของจริง
เขาไม่เล่น airdrop เหรอ
มันเล่นได้อะ
เอาตำรวจมาเล่น airdrop เหรอ
ไม่ให้ตำรวจมาเล่นใช่ไหม
ไม่รู้
น่าจะใช่แล้วครับมาอย่างนี้
มันจะมาจับน้าน้าไม่
อ้าวทำไมอ่ะ
น้าไม่ลงให้ค้นตัว
น้ำในกล่องในของในน้ำในน้ำมีของอะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไร
ไม่มี
ไม่มีนะ
เลย
ไม่เดี๋ยวก็
ปราสาทเหมือนกัน
ไม่มันจะเล่นแง่เหมือนผมอีกแต่ก็แบบไม่ให้ความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ยที่ผมไปเสียเวลาเล่นๆสิบนาที
ไปช่วยคุยดิ
ไป
ไปดูกล่องแล้วหน่อยดิจีวี ดูที่ไหนดิ
ตรงไหนพี่
ขวา
เนี่ยแล้วกูต้องมาดีดีใส่มึงไหม
ขอโทษครับขอโทษครับ
ตำรวจพูดจาตำรวจพูดจาเฮีย
นั่นคือเรื่องจริงของจริงเลยอะที่พวกเราแม่งชอบจี้เรื่องตำรวจอะ ของจริง
มันบอกว่าไงบ้างนะ
ไอ้นะ
มันพูดกับน้าว่าไงบ้างครับ
กูเหงาไม่ให้หรอกกูอยากเล่าตำรวจ
มันเลยบอกแล้ว
เหลือร้อยเจ็ดสิบวิ ประมาณสามนาที
ร้อยหกสิบแล้ว
มันจะไม่เล่นมั้งเรา
ร้อยหกสิบแล้ว
ลูกนี้น่าจะไปเล่นลูกล่างหมดทุกคน
ประมาณสามนาทีอะ
ก็ดี ได้สุ่ม
สัตว์เอ้ยบทจะไม่เจอก็ไม่เจอจริงๆนะ
เฮ้ยไปดิความบอยเป็นของปีศาจแย่งกดดีกว่า
แม่งส่งไปลูกลากกันหมดเลยเหรอ
cancel แคนไม่ใช่ cancel หมดนะมันกดได้ทีเดียวนะ แบบเวลาคนมา cancel กันหมดอะเรียบร้อย
อ่าแย่งจบไหมเหรอ
ไม่หมายถึงเราจกอยู่แล้วถ้าคนมาเรา cancel กันหมดอะจกไม่ได้เลย
เอาไม่สมมติถ้าคนมาจังหวะที่เราจบอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าจะลงไปจกจกอะไรพี่ไม่จกไปเลยจกลงไปแยกอะไรพี่ไม่เอาพี่เกียจลงไปกด
ไม่วันนั้นเห็นเห็นเฮียบอกอยู่ที่อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรอ่ะ
เออแต่ขี้เกียจไปกดไปอะไรกดเลยเดี๋ยวค่อยไปกดลูกอื่นก็ได้ไปเลย
ไม่ไปกดดิลองไปกดดูเป็นบุญสักครั้งก็ยิ่งดี
ไม่ได้รอรอบหน้าก็ได้เล่นตีคนแล้วค่อยๆไปเก็บก็ได้ไม่เป็นไร กดเลย
ตั้งนานเนี่ย
เฮ้ย
ลูกเรางองแงแล้วคุณเฉิน
อะไรเหรออ๋อ
งองแงอยู่เนี่ย
อะไรฮะนะเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้
เอออะไรวะ
อาเกียร์ไม่ใช้มีดแล้วเหรอ
นะผมไปแวะหยิบมาอยากลองเล่นดิ
<laughs>
เดี๋ยวค่อยกลับไปใช้อ่ะ
โลโก้รอก่อนครับโลโก้รอก่อน
ผมเห็นนะตีโหดดี
ตีเพื่อนใช่ไหม
หมายถึงตีพวกนั้น
มือตีพวกเราเนี่ยแหละ กูจำได้เลย
<laughs> มันคิดมันคิดถี่เหลือเกินเหรอ
ก็มีสามเก็บห้าป่ะ
เออกูกูจำได้เลยเลือดกูเกือบเต็ม
มีสามเก็บห้าเหรอ
วันที่เฉินไม่อยู่อ่ะ
กูวิ่ง
ครับ
กู
คือน้องๆสามคนลุมอีกคนหนึ่งอยู่แล้วกูกำลังตีอยู่อ่ะคือพวกเราน็อกหมดเลยนะ
ถาม ใช่
ไม่คือผมพวกผมกำลัง
ทีเดียว
หมายถึงพวกมันตีพวกเราน็อกเหรอนะ
วิ่งวิ่ง วิ่งไปช่วยอ่ะน้าวงสวิงเดียวหายไปสอง
เราเนี่ย
โอ้โห
แต่ไม่โดน
สาม
อ่า
มันนะ
ออกรอบบ่อยก็ไงวะ
สามสามมัน
ไม่ประเด็นคือวงสวิงสามอ่ะคือเราสามนะฝั่งมันไม่โดน
โคตรเดือดไม้เดียวสามตัวเลยเหรอ
จริง
พวกเรานะสามอ่ะ
โอ้โห
หมายถึงโดนพวกมันฟาด
มึงก็เล่นจังเลยสัตว์
เอาเอา
<laughs>
เดี๋ยว ไม่มีปิ่นโตนะเนี่ย มีคนมา
เฮ้ยคนมานี่
มีคนมา
เอ้า สรุป เอ่อกล่องนี้วะวีอ๋ออ๋อ
ผมเอง
ไว้ก่อนเลยเกียร์
โอ้โหดอกเดียวโอ้โห
สุดยอดนู่นนู่นเกียร์คน
โอ้โหแม่
เกียร์
ไม่ไม่ผมเล่นเลยเหรอ
เกียร์ดิ
หลังหลังหลัง
เฮ้ยหลังเข้า
พูดต่อหน่อย
เอาตัวนี้ไปเคลียร์เคลียร์เลยเคลียร์เลยผมจัดการตัวนู้นให้ หล่นแล้วหล่นแล้ว
หมดแล้วเอาหมดแล้วครับ
ช่วยกันไอ้มังกรเล่นเลยเออมังกรสวย
เอาหมดแล้ว
ไป เยี่ยมมังกร เห็นโทนี่โดนชกรัวๆอย่างนี้เข้าไป cancel เลย
ครับผม
เป็นไงน้องเบฟได้ของดีไหมหรือว่ากากมาก
ดีอยู่นะได้ repair kit ด้วยแล้วก็ได้เงินแดงสองพันเจ็ด
นะเซตเดียวหาย
โอเค
ทีเดียวเลย
ที
โห
ที
เดียวเลย
เจอ
เดียวเที่ยวสวรรค์เลย
เจอขอไอเกียร์เข้าไปเนี่ยปากฉลามเซ็งเลยบอกให้เจอดอกเนี่ย จริงเขาบอกให้นะปากฉลามเนี่ยเจออย่างเงี้ยผมบอกให้ร้องไห้หมดอะ ทีเดียวจบ ไม่ต้องลุ้นเยอะ
ถ้าไม่ทีเดียวก็คนที่เหลือของมันนะ
<laughs> แต่ถ้าไม่ทีเดียวเนี่ยก็ที่เหลือโดนมันเลย
ไม่เหลือเยอะแยะให้กูเลย
ไปตู้เปล่าพี่
<laughs> ไปตู้ก่อนไหม
ไปให้เบ๊ให้เบ๊ไปเก็บอะผมจะได้
ไม่หรือจะไปโรงพยาบาล
ไป ไม่ได้เจ็บมากอะ
เอาไงไม่เอางี้กันมันพาเบฟไปเก็บก่อนไหมไปให้ให้เบฟไปเก็บแล้วก็เดี๋ยวไปโรงพยาบาลต่อเอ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 อ
ใช่ ไปเก็บแป๊บเดียวเองมันใกล้ตู้
ไม่แล้วไม่ไม่ให้ที่เหลือไปนอนโรงพยาบาลรอไหมล่ะเอาคนที่เอาคนที่ไม่เจ็บไปเก็บดิ
เอาคนที่เลือดเต็มไปเก็บไป
มีไหมมีใครมีใครไม่เจ็บไหม
Stick together
ผมครับไม่เจ็บเลยครับ
ไปเลยไปเลยไปด้วยกันไปด้วยกันเออไปด้วยกันไปไปไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลย
ไปแล้วกันนะจบ
มาก่อนไปตู้ก่อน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  พี่มาร์คตู้ไว้แล้วนะ พี่แบงค์ลองเล่น Among Us ยังยังไม่เคยเล่นเลยครับผมเห็นบอกว่ามันเป็นเกมไอ้เกมแนวปั่นๆปะ ไปรอตู้ได้มั้งทุกคนรู้อยู่แล้วไปตู้อะ นู่นอยู่ข้างหลังไม่เห็นด้วย
ก็
มันเหรอเอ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 อถ้าเกิดคนดูว่ามันเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปลองลองโหลดมาจะชวนพวกมันเล่นแหละได้มันเล่นอยู่แล้ว เดี๋ยวผมไปบอกให้พวกมันซื้อแล้วให้พวกมันโหลดมานั่งเล่นกันถ้าเกิดคนดูว่ามันสนุกจริงๆอะนะ แต่ผมจะบอกว่าเกมมันปั่นจัดเลยอารมณ์เหมือนดีซีดเลยอะ แบบปั่นๆกันเลยอะ เออน่าน่าน่าจะมันแบบผมว่าเล่นได้สิบคนด้วยเฮีย ดูแล้วน่าจะสนุก มันฟรีในมือถือแต่ใน Steam เสียตังค์ไม่ใช่หรอ ไม่คือในมือถืออะฟรีแต่ว่าในนี่มันเสียตังค์ไม่ใช่หรอ
ว่าให้พวกมันที่เหมือนพี่เฉินบอกว่าให้มันมามอบทีละตัว
เนี่ยให้เฉินรอรอเฉินเดินเรื่อง
ครับ
แต่พวกนั้นเหมือนเหมือนเขาหายหายไปเลยนะพี่
ไอ้มังกรบอกล่าสุดเจอเขาฟาร์มช่วงเช้าอะ มังกรบอกเจอเขาฟาร์มนะช่วงเช้าช่วงเช้า
ผมอยู่ยันสิบโมงกว่าเช้า
ไม่รู้อ่ะช่วงเที่ยงเปล่า
แต่ผมไม่เจอเลย
เขาเปลี่ยนเวลาเปล่า
อืมก็จะเปลี่ยนเวลาก็ได้
เขาผมว่าเขาหลอนตั้งแต่ตอนนั้นที่แบบว่าหกโมงเราอยู่ครบอ่ะ หกโมงเช้าอยู่ครบอ่ะ
อืมแล้วเขาน่าจะน่าจะเปลี่ยนเวลาเป็นไปได้
ใช่ไหมนะ
หลอนหลอนหลายอย่าง
อยู่ครับ
แล้วเจอเทระยำไปอีกอ่ะเขาคงหลอนแล้วอ่ะผมว่า แต่ว่าไอ้ตู้ขับรถเข้ามาถามว่าเอาสรุปยังไงเนี่ยจบ
<laughs> แต่ไอ้หลอผมเจอนะไอ้หลอผมเจอนะเจอปกติ
บอกไอ้ตู้ขับมาว่าสรุปยังไงเนี่ยจบหรือไม่จบเพราะว่าอ่าพี่เฉินจบกับคนเดียวครับว่าคนที่เข้ามาคุยครับคนอื่นไม่ได้เข้ามาคุยก็ไม่ได้จบครับเขาว่าอ๋อโอเคผมจะได้ไปบอกอ่าครอบครัวผมเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืมนั่นแหละ
ว่าหลอนเหมือนกันอ่ะ
ไม่เพราะนี่ผมเจอแก๊งเขาอยู่ไอ้พวกเต้าทึงอะไรเนี่ยผมเจอหมดเลยที่ในใน
อ๋อเจอใช่ใช่ผมก็เจอ
เจอครับในมันอยู่ในวอยเล่นอยู่เลย
มันมีเต้าหู้ปะ
ฮะ
ไม่มีมีเต้าหวย
หิวเลย
แล้วนั่นใครอ่ะคนเนี้ย
อาทิตย์
อ๋ออลิสเหรออลิสปินโตเหรอ
ว่าไงคะน้องเต้าเฉิน
เอานี่
เต้าเฉิน
อ
หมัน
นะน้อง
ืม
เขี้ยวเลยหมันเขี้ยวเลยน้องเฉินหมันเขี้ยวเลยอ่ะ
เต้าเฉินว่าไง
เคยเจอเต้านัวปะครับเต้านัว
ไม่เคยจำได้เลยนะ
ไม่ก็เออ
อลิสเหรอ
เต้าเฉินนัวซะหน่อยไหม
มันก็เราเปลี่ยนการแต่งตัวทุกวันเลย
ใช่ อ่ะแน่นอนเนาะนิดนึงนะ
แฟชั่นเหรอ
ครับ
แต่งตัวเก่งเหลือเกินนะ อยากลองแต่งงานดูบ้างไหม
ฮ่าฮ่า โอ้ไปดีกว่า
จบเลยกู
จบ ไป
ไหนอะทำอะไรอะขยันจังเลยอะ
เออเขาเผลออะไรเงี้ย ดูออก
หืม
ไปขุดเหมืองครับ
ให้ไปช่วยปะ
ไปดิ ไปช่วยไหมอ่ะ
หมายถึงให้ไปช่วยปล้นคนที่เหมืองอะ
โอ้ยคุณเกินไปสงสารเขา
พี่เฉิน
<laughs> หยอก
พี่เฉินเห็นป่ะน่ะ
อุ้ย เย็ดเฮีย
พี่
คุณ ทำอะไรอะตีของเหรอ
มาใครอ่ะ
มาใครมากับโทนี่ไง
เดียวกันจังหน้าไปเที่ยว
อ๋อ
เออเละเลย
ทำไมเหรอ
เปล่าเห็นยืนอยู่ตรงผู้หญิงคนนั้น
อ๋อนั่นอลิสเขาคุยเรื่องปิ่นโต
อ๋อ
เออไม่มีมีไหม อยากได้ตอนเนี้ยสองเจ็ดแปด
เขา เขาไอ้นี่อย่างเดียวดิเขาทำบอกว่าทำไอ้นี่อะดิทำมาเก็บอะดิ
มิโกะมีไหม มิโกะมีปินโตไหม
มีมีเลขอะไร
สองเจ็ดแปดขอขอหน่อย
คุณเอาปะ
เอาปิ่นโต
อือฮึ
คิดว่ามีมุก
ขอบคุณครับเออพี่ได้แล้วรอดตายดี
<laughs>
ก็ใช่อะดิ
คนนั้นแม่งไม่มีพี่ไปขอมาให้
เอาไหม
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เรา
ฮะ
เอา
ฮะ
เอา
<laughs> อะไร
แต่ปากบอกปฏิเสธอะ
ถ้าถ้าคุณน่ะเอา
ปากบอกปฏิเสธเห็นเมื่อวานก็พูดอยู่
ไม่ปิ่นโตเมื่อกี้ผมถามให้เกียร์
พูด
คุณไม่ได้โทรมานะจ๊ะ
อืมโทรมาสิ
อ่างั้นไม่โทร
เอ้า
พี่เฉินรถผมเละมากเลยดูดิ
ไม่ได้ไปซ่อมเลยไปซ่อมเลยไปซ่อม
ดูดิ
บุกพี่ขนาดนี้เนี่ย คุณข้อความกันนะคุยข้อความมานะ
จ้า
จ้า
เฮ้ยแก๊งคุณนี่เป็นแต่ผู้หญิงเหรอ
ใช่
ให้โทนี่เข้าไปอยู่ด้วยได้ไหม
เออขอเป็นผู้หญิงได้ไหม
โทนี่เป็นผู้หญิงเหรอ
ไม่โทนี่จะเป็นผู้ชายที่เข้าไปเอาผู้หญิงผู้หญิงในนั้นทั้งหมดเลย
ขอเป็นผู้หญิงแล้วกันอะ
โอ้โหใจเย็นนะ
ไปผมไม่ทำหรอกเฮีย
เออโทนี่มีแฟนแล้วอ่ะ
เอาคุณได้ไหม เอาคุณได้ไหม
ไอ้เวนเด็กเป็ด
ไม่ไม่ด่า
ไม่ดูรถผมจะพังอ่ะ
ถึงเวลาเฮียให้ขัดด้วย
เอาอีกแล้วเหรอ เขินทุกวันนะไก่ตรงเนี้ย
ไม่มี
เดี๋ยวไว้พี่บอกให้เขาทำเป็นไอ้นี่เดี๋ยวเป็นลานสไลด์ขึ้นได้เลย
เอออ๋อพี่เป็นเหรอ ให้เป็นจุดสำหรับผมเลยเหรอ
เออ
สำหรับเล่นเหรอของเล่นเหรอ
เออเขาบอกเอาจอเป็นจุดซ้อมซ้อมเหินให้ให้หน่อย
เออ แล้วพอเวลาหนีตำรวจใช่ป่ะเฮียแล้วก็ใช้เนี้ย ตำรวจอะก็บางคนก็หอยลอยตามเหมือนกันนะผมไม่ถ้าผมอยากถามว่าทำไมไม่ขับข้างล่างแล้วจับผมวะ
เอาเขาลอยตามเหรอ
เออบางคนก็ลอยตามมา เคยใช้อยู่
เขาเข้าใจว่ามันเป็นจุดเหินแบบเหินไปไกลๆมั้ง
เยอะ
แบบเหินไปแล้วเองลงลงถึงถนนอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเขาเลยเขาเลยคิดจะเหินตาม
เออเออ เออถ้าสมมติถ้าเขารู้ใช่ปะเขาขับเลียบเส้นล่างอ่ะเขาจับผมง่ายๆเลย ง่ายจัด
ก็ลอยยิงฟรีเลยอะ
เออ อันนี้ไปโรงพยาบาลนะ
ยับ
แล้วค่อยไปอู่
ลูเดบอย ทำบัตรแวะขายได้ไหม
ฮะ
บอกทุกคนไงแวะขาย แวะขายหน่อยแวะขายหน่อยเกียร์แวะขายหน่อย
แล้วขายแล้วขายของครับ
เดี๋ยวแวะขายหน่อยครับแวะขายหน่อย
รถแบบว่าสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่
จะพังป่ะถ้ารถมันจะพังก็อย่าเลย มาพี่ก็เจออยู่แล้วตำรวจอะตรงนั้นอะมันใกล้อะ ไม่ต้องแล้วไปเลยโรงพยาบาลเลย
ไปโรงพยาบาลเถอะเราได้พังเนี่ยเสี่ยงเลย
จุดหายแล้ว ไม่มันหายไปแล้ว
เออเสี่ยงเลย ถ้ามีคนขายก็ได้เป็นอาร์มสองสีฟ้ากันแหละ
โอเคใกล้คันนั้นอ่ะ
นั่นไงเมื่อกี้โดนจับอยู่ขวามือ
โอ้ เชี่ยเยอะวะทำเพี้ยเนี่ย ลงมาจัด meeting ไงวะโคตรเยอะเลย
ผมเอามาแล้ว
เชี่ยลงมาคนเยอะจังวะเออโอเค จะบอกว่าเอาเป็นไม้ก็ได้เกียร์ไม้ก็มันดีนะดูเมื่อกี้มึงเล่นนะ
หอยหอมลงหน่อย
เชี่ยทีเดียวเลยสัตว์ เอกบาล
อ้าวไปโดนอะไรมาเฮีย
ครับ
ครับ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 มานอนแป๊บเดียวจ้าแล้วหลงอ่ะตายหาแล้วเหรอ
จึงหนึ่งจึงหนึ่ง
อยู่นู่นนะเฮียข้างหลังข้างใน
ตอนครับ
ไม่พี่ไม่เห็นนอนหน้านอนหน้าลิงอยู่
ไม่มันเห็นพวกเองนอนใต้ล่างหมดเลยเห็นเตียงว่างหมดเลย
ไม่มันนอน
โต๊ะนู้นอ่ะโต๊ะโต๊ะเตียงนู้นอ่ะตรงสุดท้ายเลย
ไอ้หลง
ป้าอยู่นู่น
หอยเสร็จแล้วหอยหอย
เสร็จแล้วเหรอ
หอย
คิดถึงนะเฮีย
หอยนอนหอยนอนหอยนอน
เฮียจะนอนกับหนูเลยเหรอ
ไม่ใช่พี่ขอนอนคนเดียวดีกว่า
ไม่ทำไมเฟรมไม่ลุกวะลุกสิ
หอยพี่จะขึ้นเตียงหอยเอาหอยขึ้นเตียง
เฮียก็คิด
นอนหอย
อะไรวะมีแต่คนอยากให้ขึ้นให้เนี่ย
ครับ
หอย
เฮียก็คิดถึงโอ้ยคิดถึง
เต็มแล้วหอย
สุด
หอยขึ้นเตียง
คิดถึง
เฉินคิดถึงว่า
เต็มแล้วหอย
เฮียคิดถึงนะเฮีย
เอ้า ไอ้เหี้ยเด็กเวร
คิดถึงคิดถึง
เต็มแล้วหอย
คิดถึงที่สุดเฮีย เจอเจอไหมครับ
ได้ข่าวโดนแทงเหรอช่วงเนี้ยไอ้เปรม
โดนแทงเหรอ โดนแทงอะไรพี่
โดนนวดเหรอได้ข่าวโดนนวดอยู่เหรอ
โดนนวด โดนนวด
ใช่ป่ะโดนแก๊งไอ้นี่นวดอยู่อะ
โดนนวดไม่นะ ไม่รู้เรื่องเลยผมผมเข้าเมืองมาไม่เจอใครดี
อ่ะสรุปคือไม่ได้โดนนวดเหรอสรุปคือมึงนวดเขาเหรอ
สี่คน
ไม่ไม่เกี่ยวกับผม
เขาไม่อยู่ให้นวด
แป๊บ
ผมไม่ผมไม่อยู่ให้เขานวดอะดิผมบอกว่า
โอ้ โคตรกะโหลกเลย
เอ้าปากดีนะ
สามหนึ่งสี่ห้า
สวัสดีครับเฮียเฉิน
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เมื่อยไหมพี่เฉินพี่เมื่อยไหมผมผมไอ้นี่ให้ผมนวดให้เอาปะ พี่เฉินเมื่อยปะ
ไปไปเราครบแล้วเนี่ย
ไปเมื่อยเมื่อยเมื่อยไม่เมื่อยไม่เมื่อย หมอหมอลงลงหอยหอยหอยจ๋า
จึงเดียวเองหอย
เอาเอาโอ้ย
ไม่ต้องแล้วหมอไอ้หอยขอขอขอแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
เอาไปลงวะ
เดี๋ยวเนี่ย
เออพี่เรียกหมอแล้วก็ไม่เขาจะเอาลงก็ไม่ให้เขาเอาลงคืออะไรวะ
ไอ้เปรมนี่นะมึงนี่นะ
พี่เฉินต้องพาไปนี่ด้วยนะอู่
พี่อีธานพี่อีธาน
ฮะ
พี่อีธานเคยดูสไปเดอร์แมนไหม
ไหนอ่ะ ไปทำไกลๆไปทำไกลๆไปทำไกลๆ
ทำเลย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 
ไปไม่เอา
น้าไม่เคยเห็นน้าไม่เคยเห็น
ได้พี่ชอบว่าซุปเปอร์ฮีโร่เลยนะ
เอออย่ายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนหอยหอยเอาลงหน่อยมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะเอาลงหน่อยครับ เอาลงแล้วขึ้นจึกดึงได้ไหมอ่ะมัน
ได้ได้
ยังไม่นี่เลยอ่ะ
อ่ะนอนยาวผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย
ครับ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
no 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 spider
สไปเดอร์แมน
ไม่ไม่หอยไม่ spider
เฮียเคยฟังเพลงว่าที่มันบอกว่าอ่ะอยากเป็นสไปเดอร์แมนอะ
ไม่ไม่โอ้โหเอาลงเลยหอยเอาลงเลยจ้า
แต่จุ่มเขาเรียกว่าการจุ่มเฮีย
ไม่ไม่ไม่
ลองลองไหมลองไหม
ไม่เอาไม่ลอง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 
ถ้าติดใจหนูไม่ให้ซ้ำนะ
หอยพี่เป็นพี่เป็นโรคหอยพี่เป็นเอดส์อย่ายุ่งกับพี่พี่เป็นเอดส์
อุ้ย
พี่เป็นเอดส์
ไม่เป็นไรยังไม่ใช่โควิด
เอาลงโอ้ยโอ้ยหอยอย่าทำอย่างนั้น
หัวเปียกหมดแล้วมั้งหัวเมื่อกี้
เฮียเข้ม
เมื่อกี้อมหัวด้วยเหรอ
กินน้ำปลาน้อยๆหน่อยนะเราอ่ะ
ปากดี
เฮียโทนี่ลุกยังหรือเฮียอยาก
ครับไม่เอา
ใจหมอ
หมาหน่อยหมาหน่อยหมาหน่อยเขาที่หมาหน่อยหมาน้อยหมาน้อยหมาน้อย
เฮียโทนี่ไม่เคยดูหมา
ไม่นะโทนี่โทนี่ชอบหมาโทนี่เป็นคนชอบหมา
ไม่ไม่ผมเกลียดสัตว์ผมเกลียดสัตว์
ดูหมาหน่อยดูหมาหน่อย
ไม่ผมไม่เลี้ยงสัตว์ไอ้ผม
เฮียเฮียจะเกลียดสัตว์อะไรขนาดเฮียเฉินให้เฮียยัง
น้องพี่เลี้ยงสัตว์น้องพี่เลี้ยงสัตว์ หมอเท่าไหร่ครับทั้งหมด
โอ้ยเฮียอยากกลม
หอยเสร็จแล้ว
เอาลงเลย
คุณหมอ
ต้องถามหอยเลยค่ะ
แล้วคนนี้ใครอ่ะคุณหมอ
ขวัญใจไงขวัญใจ
อ้าวน้องขวัญซวยเหรอ
ใช่หูดับด้วยบาง
หอยทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
เฮียโทนี่จ่ายแล้วเดี๋ยวเฮียจะจ่ายอีกก็ได้นะ
ไม่
บางกือเขาอยู่ไหมอะเฮีย